สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมบอนสีตอนเย็นนะคะ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีแล้วค่ะ อากาศก็ครึ้มครึ้ม เมฆสีดำกำลังจะมานะคะ แดดหายหมดแล้ว เหลือแต่เมฆดำๆมาแทนที่แล้วค่ะ แต่เราก็อยากมาชมบอนสีของเราก่อนค่ะ ก่อนที่ฝนจะตกลงมานะคะ วันนี้มาดูบอนสีตอนเย็นค่ะ ที่ วันนี้จะพามาชมนะคะ ปราสาททองของเราอยู่ในตู้ หลายวันค่ะ แล้วก็ต้นเขาก็จะเอียงเอียง ทุกต้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเอียงหาแดดหาแสงตอนที่เขาอยู่ในตู้หลายวันค่ะ ปราสาททองเราก็โตเป็นสาวแล้วนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ ขณะขณะนี้เวลาอากาศก็ มืดครึ้มแล้วเขาก็ยังดูสีสวยอยู่นะคะ มองเห็นชัดเจนอยู่ค่ะ ศรีปราชญ์ของเราก็เอียงทางเดียวกันหมดเลยต้นไม้ชุดนี้เพราะว่า ทุกต้นเขาจะ หันมาทาง ที่มีแสงแดดนะคะ ก็เลยเอียงมาทางเดียวกันหมดเลย ศรีปราชญ์เราก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงค่ะ ถ้าเอาออกมานอกตู้แป๊บเดียวเขาก็จะเริ่มอ่อนแล้วค่ะ ไม่แข็งแรงเลยนะคะ สองใบล่าสุดนี้ก็ออกกัดสีสวยแล้วค่ะ ศรีปราชญ์ชอบทรงใบเขาค่ะ ใบเขายาวเรียว แล้วก็พลิ้วค่ะ ศรีปราชญ์นะคะ ต้นหนึ่งของเราคือ ไม่ชมไม่ได้เลย ต้นนี้นะคะ นางสุชาดาค่ะ แล้วก็สุชาดาเขาออกสีชมพูหวานแหววนะคะ เจ้าของก็ชอบ แดงแดงชมพูชมพูก็ชอบไว้ก่อนค่ะ เพราะว่า ถ้าปลูกแล้วไม่มีสีสันสักทีก็ห่อเหี่ยวตัวเองว่ามันจะได้ผล หรือว่าจะโตหรือไม่นะคะ ถ้าสีแดงแดงชมพูชมพูก็เลี้ยงไว้ก่อนเลยค่ะ เจ้าของชอบแบบนั้นนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะหลบๆหน่อยก็คือ เขาก็เอียงเอียงเหมือนกันค่ะ เขาเอียงมาหาแดดตอนเขาอยู่ในตู้นะคะ เอียงไปทางเดียวกันหมดเลยต้นไม้ค่ะ นางรากษสของเราทำไมไม่มีสีเขียวเลย มีแต่สีแดงกับสีช้ำๆ เห็นบางต้นบางสวนเขา เอ่อ สีแดงสีเขียว ชัดเจนอย่างเงี้ยก็สวยอีกแบบ แต่ว่าของเรามีแต่สีแดงกับสี ช้ำๆนะคะ เป็นเพราะของเราคนละสายพันธุ์หรือว่าเราเลี้ยงไม่ดีก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันค่ะ รู้สึกว่าเขาก็เลี้ยงยากอยู่นะคะ นางรากษสมีต้นเดียวก็ทนุถนอมอยู่อย่างนี้แหละ ไม่โตจักที อันนี้ก็ถือว่าโตแล้วแหละเพียงแต่ว่าก็ ไม่ค่อยจะแข็งแรงค่ะ ก้านเล็กๆ นางรากษสค่ะ ก็เลี้ยงดูเขามาก็ต้องนานแล้ว ส่วนมากเขาจะออกใบสีแดง แดงแล้วก็แดงช้ำๆไม่ก็ ไม่เป็นแดงเขียวเหมือนเหมือนบ้านอื่นเขาเลยนะคะ นางรากษสของเราเป็นเพราะเราอาจจะดูแลไม่เป็นก็ได้ค่ะ แล้วก็มี มีรูๆด้วยไม่รู้หา หาต้นเหตุไม่เจอนะคะ รูๆแบบนี้ค่ะ ก็พามาชมบอนสีตอนเย็นด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ